มากันเสียเย็นเชียวแม่บัวแม่ปทุม
อีฉันกับน้องมาเยี่ยมย่าแถวนี้เจ้าค่ะ ก่อนกลับเลยแวะมาไหว้คุณป้าและนำผลไม้เมืองจีนมาฝากด้วยเจ้าค่ะ
ผลไม้มากับเรือสำเภาพี่บัวกินแล้วว่าอร่อยนักเลยนึกถึงคุณป้าเจ้าค่ะ
ขอบใจมาก แต่ว่าคุณหลวงทำงานอยู่กรมท่าผลไม้พวกนี้ก็ให้เจ้ายงหามาให้ป้ากินอยู่บ่อยๆ ทีหลังแม่บัวอย่าลำบากเลย
มิลำบากเลยเจ้าค่ะ อีฉันก็ลืมนึกไปว่าพี่นพเลื่อนยศเป็นคุณหลวง แล้วย้ายไปทำงานที่กรมท่าแล้ว คงเพราะ มิได้เจอคุณหลวงเสียนาน
นี่ก็เย็นมากแล้ว แม่บัวกับแม่ปทุมกลับเรือนเสียเถิดเดี๋ยวมืดค่ำไปจากลำบาก
งั้นอีฉันลาคุณป้าเจ้าค่ะ อีฉันจะมาหาบ่อยๆ แล้วคุณหลวงล่ะเจ้าคะ อีฉันจะได้ไปไหว้ลา
คุณหลวงขอรับ อายุมิใช่น้อยแล้ว คุณหลวงมัวตะลอกอะไรขอรับ มิให้ผู้ใหญ่ไปพูดจาสู่ขอให้เป็นเรื่องเป็นราวเสียทีหล่ะขอรับ ใครๆเขาก็ว่ากันว่า แม่บัวเป็นผู้หญิงที่งามที่สุดในพระนคร มีแต่คนหมายปองนะขอรับ หรือ ถ้าไม่ถูกใจแม่บัวก็ลองมองหญิงอื่นดูสิขอรับ
จะทำเช่นนั้นได้เยี่ยงไรกันล่ะพ่อยง พ่อยงก็รู้ว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้ให้คำมั่นสัญญากันไว้แล้ว
งั้นก็แต่งกับแม่บัวก่อน แล้วค่อยหาเมียคนที่สองไงขอรับ
มิได้หรอก ฉันตั้งใจจะมีเมียเดียว รักเดียว ใจเดียว
นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ แล้วจะทำเยี่ยงไรล่ะขอรับ
พี่นพเจ้าคะ อยู่นี่เองน้องเดินหาให้ทั่ว
แม่บัวตามหาพี่มีอะไรหรือ
น้องจากมาลากลับเจ้าค่ะ
ครับผมไปก่อนนะขอรับ
ใกล้ค่ำแล้ว แม่บัวกลับเรือนเสียเถอะ
คราหน้าพี่นพก็ไปหาน้องที่เรือนบ้างสิเจ้าคะคุณแม่ก็ถามถึงอยู่จักได้พูดคุยกันจนค่ำมืดได้ โอ๊ย
คุณบัว คุณบัว คุณบัวเจ้าค่ะ ทำอะไรกันอยู่เจ้าค่ะ
นางจัน หายหัวไปอยู่ที่ใดมาปล่อยให้ข้าอยู่กับพี่นพแค่สองคนเกิดมีใครมาเห็นเข้าข้าจักดูไม่งาม
บ่าวขอโทษเจ้าค่ะบ่าวนึกว่า คุณบัวอยู่ที่เรือเจ้าค่ะ
ข้าก็บอกเองแล้วไม่ใช่หรือว่าข้าจะมาลาพี่นพ พี่นพ น้องลากลับก่อนนะเจ้าคะ
BugabooInter